ก็ตอนนี้เราเห็นได้ชัดครับว่าหุ้นที่เคยถูกถูกพูดถึงว่าได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค้าปลีกหรือกลุ่มที่ขายพวกสินค้าที่เครื่องประดับในในบ้านพวกโฮมโปรอะไรพวกนี้ที่ถูกเป็นเป็นกลุ่มที่เรียกว่าต้องสงสัยว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ จะเห็นไหมครับว่าทุกตัวนั้นเนี่ยราคาลงหมดเลยแล้วลงมาระยะหนึ่งแล้วด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลายิ่งผ่านไปเนี่ยมันยิ่งชัดเจนว่าการใช้นโยบายตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ work นะครับแล้วก็การที่กฤษฎีกาตอบมาแล้วไม่ได้ออกมีใครออกมาพูดเลยแล้วก็มีการไปตีความในสื่อต่างๆว่ากฤษฎีกาไม่ได้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเร่งด่วนเนี่ยมันจะทำให้เกิดมุมมอง สองสาม มุมมองอย่างเช่นวงเงินที่จะออกเนี่ยอาจจะไม่ได้สองก็คือคุณอาจจะต้องไป อ่าไปปันงบประมาณจากการของบประมาณรวมกับคนอื่นๆแล้วก็อันที่สามก็คือว่าไอ้สิ่งที่คิดว่าจะใช้นู่นใช้นี่หรือแม้กระทั่งจะเป็นใช้คำว่า ดิจิทัลวอลเล็ต ผมยังมันยังไม่แน่ใจเลยว่าจะใช้อย่างนั้นได้หรือเปล่ายังมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรับปรุงได้ตลอดเวลา ผมผมก็เลยมองว่าวันนี้ผมว่าคนส่วนใหญ่นะ คงคิดกันแล้วล่ะว่าอย่าเพิ่งเล่น เพราะว่ากว่าจะเล่นหรือว่ากว่าจะใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนี่ยหรือจะมีผลต่องบการเงินของหุ้นเหล่านี้จริงๆก็น่าจะเป็นครึ่งปีหลัง นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ดูด่วนไปนิดนึงกับการที่จะไปเล่นเก็งกำไรผมราคาหุ้นแต่ละตัวเนี่ยผมเชื่อว่ามันสะท้อนอยู่แล้วล่ะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้ไม่ได้เล่นหุ้นเหล่านี้แม้กระทั่งเอาใกล้ตัวสุดนะครับ ตัว e-receipt ก็พบว่าไปไปดูหุ้นแต่ละตัวที่เกี่ยวข้องค้าปลีกเนี่ยจะเห็นว่าไม่ค่อยได้ขึ้นหรอกเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งการใช้ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่สองก็คือว่าวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีการที่คุณจะเอาเงิน ห้าหมื่น บาทไปซื้อสินค้ากับสินค้าที่แบบ ไม่รู้จะซื้อไปใช้หรือเปล่าด้วยเนี่ยหรือสินค้าที่ไม่ได้จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยหรือเป็นสินค้าส่วนเกินเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะไม่แปลกใจเลยถ้าเกิด การเมื่อเมื่อสิ้นสุดโครงการนี้แล้วเนี่ย เม็ดเงินอาจจะต่ำกว่าที่ตัวทางการคาดไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้กลุ่มค้าปลีกหรือกลุ่มที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยผมมองสถานการณ์วันนี้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วบางตัวยังเจอปัญหาแรงกดดันด้าน ดอกเบี้ยสูงด้วยมีค่าใช้จ่ายด้านต้นทุนด้านดอกเบี้ยสูงหรือแม้กระทั่งเกิดการสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยมีการพูดกันก็คือการ disrupt ในเชิงธุรกิจอย่าลืมนะครับกลุ่มค้าปลีกเนี่ยมันเขาไม่ได้เป็นกลุ่มที่เหมือนเดิมเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วที่ว่าคุณอยากซื้อของชิ้นหนึ่งคุณก็เดินต้องเดินไปที่นี่ต้องเดินนะแต่วันนี้คุณไม่ต้องเดินคุณสั่งจากโทรศัพท์คุณสั่งจากเว็บไซต์จากเมืองจีนมาส่งเมืองไทยได้เลยหรือแม้กระทั่งคู่แข่งที่เกิดขึ้นอย่างเช่นการท้าตีท้าต่อยระหว่างกลุ่มเซ็นทรัลกับตัวแมคโครเนี่ยหรือว่า ซี พี Extra เนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องคิดครับว่า แม้กระทั่ง wholesale ไล่ตั้งแต่ wholesale ยันยันตัว retail เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันมีความยากลำบากแล้วเผอิญจุดนี้มันเป็นจุดที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยกำลังซื้อตกเนี่ยมันก็เลยกลายว่ามันมองมุมมองเนี่ยการออกดิจิทัลวอลเล็ตอะไรพวกนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็หรือว่าการออกนโยบายอะไรพวกนี้มันก็เลยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ นะครับจะเป็นมุมมองนั้นครับเอ่อสำหรับแนวคิดส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าการออกมาตรการตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นมุมมองของคนที่เล่นหุ้นกับฝรั่งที่มองเนี่ยเขามองเป็นการก่อหนี้ นะครับเขามองเป็นการก่อหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการที่ไม่ออกมาตรการตัวนี้สำหรับผมเองหรือผมคิดว่าถ้าคิดโดยโดยรวมๆหลายๆคนคิดเนี่ยผมว่าอาจจะดีกว่า นะครับหรือถ้าออกเนี่ยควรจะออกน้อยๆครับออกออกที่ผมบอกอ่ะ สองแสนล้าน สามแสนล้านออกน้อยๆแล้วก็มีการปรับวัตถุประสงค์ปรับการใช้เนี่ยให้มากขึ้นเนี่ยอันนี้ถึงจะเป็นประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าออกในรูปแบบเดิมๆเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วก็ถามว่าถ้าไม่ออกแล้วตลาดจะตกไหม ผมว่าไม่น่าจะตกหรอกครับไม่น่าจะตกอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิ่งที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็สะท้อนมาอย่างระดับหนึ่งแล้วว่า ตัวสิ่งนโยบายที่ออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันนี้เนี่ยคนคนเริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันไม่มีทางเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาคิดแล้วมันตรงนี้ มันสะท้อนมาในตลาดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยบางส่วนแล้วครับ